ฉันที่เคยเป็นคนดีก่อนที่จะได้ลงมาอยู่ในที่นี่ เป็นคนที่ดีมาทั้งชีวิต อรุณสวัสดิ์ครูหวังว่านักเรียนจะทำการบ้านมานะ
We love to do our homework, and we love our teacher too.
Then when I throw out these fun questions, you should know just what to do.
Okay.
Two plus six is
Eight.
And good behavior is And it's now that part of the class when we say the time of day and date.
Great. It's nine in the morning on January eighth. The sun is out smiling. And it's your husband's birthday. La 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 la.
โอ้ตายละ เด็กๆจ้าหยุดร้องเพลงก่อนจ้าต้องรีบแล้วล่ะ คุณลืมเลยว่าวันนี้วันเกิดสามีคุณคุณยังไม่ได้เตรียมอะไรให้สามีคุณเลย
หนูว่าครูวิดีโอคอลเซอร์ไพรส์ happy birthday เลย
อ่าจะใส่เข้าไปแล้วนะโอ้ยเยี่ย
เอ้ย นี่เราไม่เอาแบบนี้สิเอ้ย
ให้มันได้แบบนี้สิช่างมันสิตรงไหนก็ได้แค่ใส่ได้ก็โอแล้วนะ
ไม่ใช่ตรงนั้นสิ
โอเค ตรงนั้น ตรงนี้ โอเค
เดี๋ยวค่ะ ฟังหนูก่อน จำได้ไหมคะที่ครูสอนพวกหนูคิดก่อนจะทำอะไร
โอ้เฮีย ที่รักจ้ะมีธุระอะไรเหรอจ๊ะ
หุบปากไปซะไอ้ผัวเฮงซวย คิดอย่างกับอีตัว
ให้ตายสิคุณทำอะไรลงไปนะเธอมีครอบครัวนะ
พวกเราควรจะได้มีครอบครัวด้วยกันสิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้พระเจ้านี่ฉันทำอะไรลงไป ต่อหน้าพวกเธอทุกคนครูต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเด็กๆอย่าลืมไปเป็นเด็กดีกันด้วยนะ ต่อให้คุณทำดีมาทั้งชีวิตทำตามกฎทุกอย่างแต่สุดท้ายคุณก็ลงมาอยู่ที่เดียวกับฮิตเลอร์ได้เพราะความผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเพราะความโกรธเพราะงั้นฉันเลยได้มาอยู่ที่นี่ไงเพื่อที่จะได้ แก้แค้น
ไม่ใช่ว่ายายนั่นเด็ดกว่าเหรอ แม้ก็แบบนั่งฟังเรื่องของคุณอย่างกับหนังละครหลังข่าวเลยที่กำลังเล่าให้ฟังอยู่เนี่ย เอ่อฉันไม่คิดว่าคุณจะเข้าใจการทำงานของพวกเรานะที่จะให้ล้างแค้นคนคนหนึ่งที่อยู่บนโลกให้เนี่ยและดูเหมือนว่าตัวการที่จะทำให้คุณมาอยู่ข้างล่างนี่ก็คงจะอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกันสินะเหมือนกับคุณนะปุ๊บ
ไม่ใช่พวกมันทุกตัวอีห่านั่นไม่รอดตอนนี้ใหญ่นั่นถูกเรียกว่าฮีโร่
เป็นยังไงบ้างคะที่รอดจากหญิงวิปริตคนนั้นค่ะ
ฉันหวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะได้จากไปอย่างสงบสุขค่ะ
คุณกล้าหาญมาก ขอมอบค่าทำขวัญสองล้านค่ะ
โอ้ขอบคุณ
จากการสัมภาษณ์และการบริจาคหัวขวดนั้นมันทำเงินได้เยอะชิบหาย แล้วยิ่งเป็นที่น่าสนใจเข้าไปอีก
คุณคือฮีโร่
เธอคือฮีโร่นะแม่หนู
แม่ผมเป็นฮีโร่
เธอเป็นฮีโร่ตัวจริงจ้ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเธอคือฮีโร่
เธอคือฮีโร่
คุณคือฮีโร่
โอ้ โอ้ โอ้คุณคือฮีโร่
อีห่านั่นไม่ใช่ฮีโร่
อือฮึโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจถ่องแท้เลย
Moxxie เลิกมือสั่นสักที เดี๋ยวก็ยิงไปโดนหมาของเราหรอก
ว้าว รักฉันซะจริง
แค่หายใจลึกๆ และหายใจออก
แต่นั่นมันครอบครัวนะ สถานการณ์แบบไหนถึงจะไม่ต้องฆ่าครอบครัวมนุษย์ทั้งครอบครัวน่ะ
ก็แบบลูกค้าอยากได้ไม่ใช่เหรอ
แบบนั้นพ่อก็ต้องดูทุเรศหน่อย หรือไม่ก็ครอบครัวหัวขวด แบบนั้นค่อยสมเหตุสมผล แต่มันจะเป็นจริงๆเหรอที่ต้องเก็บครอบครัวบริสุทธิ์ที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรแบบเนี้ย ครอบครัวเชื้อคนชั้นสูงเนี่ยนะ
ๆ นี่ นายไม่รู้สักหน่อยว่ามันบริสุทธิ์จริงไหม เด็กเวรนี่อาจเผาหมามันก็ได้ หรือเด็กนี่บูลลี่คนอื่นในโลกอินเทอร์เน็ตอะ และไอหมอนี่ ไอหมอนี่มันทำอย่างว่าแน่
ใช่เลย พวกมนุษย์น่ะชอบตอแหลกันตลอด นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงตกนรก
แต่
จะถูกหรือผิดก็ไม่เกี่ยวกับเรานะม็อก เก็บตามที่ลูกค้าเราจ้างคืองานของเรา ทีนี้ยิงได้แล้ว
ฉันว่ามันน่าจะดีหน่อยนะ ถ้าเราสามารถเลือกเหยื่อของลูกค้าเราได้นะ แค่นั้นแหละ
เรียบร้อยแล้วฉันขอแนะนำให้รู้จัก ลูกค้าคนใหม่ของเรา แม่งเอ้ยกูเพิ่งซื้อปลาไหลใหม่มานะเว้ย บาย และไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะเราจะจัดการอีหานั่นภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ และโปรโมชั่นครั้งแรกฟรี
เราเริ่มต้นใช้ข้อเสนอนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่ที่นายเผาออฟฟิศต่อหน้าลูกค้าฉันยังไงล่ะไอชาติหมาปัญญาอ่อนเอ้ยเอาละทีนี้มีใครบอกได้หรือยังว่าสมุดแฟนซียังโอเคอยู่น่ะ
นี่หมายถึงตั๋วที่ให้เราไปกลับโลกได้ใช่ปะ ได้จัดมาเลย
นั่นแหละทำไมลูกถึงเป็นคนโปรดของป๊าป๊าไง Loona มามาเดี๋ยวให้ขนมนะ
อีหยุดเลย
อ่ะเอออม
แม่งโคตรน่าเกลียด
อ๋อป๊าป๊าอุตส่าห์ได้มาจากหมอบำบัดเลยนะ เอาละทีนี้เราก็ไปเลียตูดมันกันเลย
หรือเราควรเรียกว่าไปเตะตูดกันบริส
ของฉันเท่กว่า
ฮ่าเชีย
คงจะเป็นอีนั่นแน่ <laughs> งานนี้ง่ายอย่างกระปอกล้วย Moxxie นะเอาด้วยป่ะ
ผมเหรอ
ใช่ อันนี้ง่ายพอให้นายจัดการเองเลย เธอก็แค่แม่ที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ถ้านายพลาดก็แพ้ม็อก และฉันกำลังจะเป่ากระบาลอีนั่นเลย
เดี๋ยว เนี่ยเราจะฆ่าครอบครัวจริงเหรอ
นี่แกอย่ามาทำตัวตุ๊ดดิ ก็แค่ฆ่าแม่มันเองกำลังจะทำลายครอบครัวมากกว่า
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะทำไมเราไม่คิดดูอีกที
นั่นอะไรอะ Ralphie
ฉันไม่รู้ Martha แต่ไม่ว่าเป็นตัวอะไร มันจะกลายเป็นมื้อค่ำของเราวันพรุ่งนี้แน่
เอาล่ะเด็กๆ เตรียมอาวุธ
ดูเหมือนว่าเราจะมีกระต่ายหลุดเข้ามากันแล้วนะเด็กๆ
เมื่อกี้มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย Moxxie
ขอโทษจริงๆฮะเพราะเขาดูเป็นครอบครัวที่ดี ผมก็เลยแพนิค
อะไรของแกว่า Moxxie ตั้งแต่ที่แกเกิดมาก็เป็นปรสิตที่เอาแต่ร้องไห้กินนมแม่ทีนี้ก็ตั้งสติได้แล้วไอ้ลูกแงติดแม่เอ้ยแกจะมัวอ่อนแอไปถึงไหนอ้ามันมีรู้เพิ่มอีกแล้ว
อยู่ไหนนะเจ้าตัวน้อย แกซ่อนจากฉันไม่ได้หรอก
โอ้ หวัดดีเด็กๆ พวกเธอนี่น่ารักกันจัง
พวกเราได้ของเล่นมาอีกแล้ว
โอ้ ตายห่า
ฉันรู้ว่าแกเจ็บนะไอ้ปีศาจตัวน้อยฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้แกเจ็บปวดอีกเลยแค่มาหาแม่ให้ฟังเข้ากะโหลกแค่นั้นเองนะมามะมาหาแม่มาท่ามา
ไอ้เหี้ย Stolas โทรมาทำหาอะไรตอนนี้วะ
โอ้ และฉันไม่มีสิทธิ์จะโทรหาเธอเลยเหรอจ๊ะบลิซี่
โทรมาแค่เนี้ย
ฉันอยากจะโทรเรื่องของเราล่าสุดเรื่องที่ฉันไม่มีกริมมัวไงจ๊ะ
นี่เขาได้ยินนะแต่เอง
หนังสือของฉันไงบลิซี่หนังสือที่ฉันเอาไปทำงานของฉันที่ฉันอนุญาตให้เธอยืมไปไงจ๊ะ
เขาได้ยินนะแต่เอง
เหี้ยเอ้ย
ยังไงก็ตามแต่ฉันเองก็คิดอยู่เธอรู้ไหมที่ฉันให้เธอยืมเพื่อที่เธอสามารถไปโลกมนุษย์นั้นก็นานแล้วนะเพราะงั้นฉันก็เลยต้องการมันโดยด่วนเพื่อที่ฉันทำงานของฉันให้เสร็จเหมือนกันฉันก็เลยคิดว่าถ้าอยากให้ต่อรองการแลกเปลี่ยนกันนิดหน่อยขอร้องกับเขาเรื่องพวกนี้ มันฟังดูดีมากไม่ใช่เหรอจ๊ะ
เลิกพูดจาสำเนียงคนรวยเฮี้ยนั่นสักทีฉันพยายามตั้งสมาธิอยู่ไม่ได้พยายามให้แกจะเย็ดตูดฉันนะเว้ย
ฉันพูดง่ายๆเลยละกันนะ ทุกๆคืนจันทร์เต็มดวงเธอต้องเอาหนังสือมาคืนให้กับฉันภายในคืนที่เต็มดวงความกระหายและ เธอก็เก็บหนังสือไว้ใช้งานต่อได้เลย ฟังดูดีไหมล่ะจ๊ะพ่ออิมตัวน้อย
เอออะไรก็ช่างเหอะ
โอ้บลิส ฉันตื่นเต้นจนทนรอไม่ไหวแล้วล่ะ ทนรอไม่ไหวที่จะให้ของเธอและฉันจะดูดยัดเข้า จากนั้นฉันจะฟันขบไปที่
เจอตัวแล้ว งั้นแกก็เป็นปีศาจตัวจริงสินะ
ของนายและหลังจากนั้นฉันจะทำให้เธอ
คิดจะมาเอาฉันลงนรกไปแล้วสินะ
เสกเลือดจนแตกสลาย
น่าเสียดายหน่อยไม่ใช่วันนี้ว่ะ ฉันจะส่งแกกลับนรกบ้านเกิดของแกเอง
Millie
แม่งเอ้ยเป็นเพราะพลาดตอนนั้นแท้ๆเลยไอ้เวน Moxxie
ซาตาน ข้าขอส่งเจ้าพวกเลวทรามต่ำช้าชาติหมากลับลงนรกโลกันเพื่อให้มันกลับไปสู่ภพภูมิที่มันควรอยู่ที่เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างเป็นสุข
เออก็จะพูดอะไรให้ฟังนะไฟของพวกหล่อนทำอะไรพวกฉันไม่ได้เลยว่ะแต่ฉันต้องแกล้งร้อนเพื่อไม่ให้เสียมูดทำให้หำแข็งได้นะ
อ้าว เชี่ย งั้นฉันจะยิงสวนศพให้แกละกันนะ
เออแบบนี้ค่อยเข้าท่าหน่อย
บริส Moxxie
ยังไงแกก็ต้องโดนตัดเงินเดือนเดือนนี้ออกแน่นอนม็อก โอ้โอเคโคตรเจ๋งเลย
ผมขอโทษครับ ผมเอาความประมาทของผมมาให้พวกเราอยู่ในอันตรายครับ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแน่นอน ผมสัญญาเลย
รับคำขอโทษแล้วแต่ถ้าแกยังทำตัวส้นตีนแบบนี้อีกสักครั้งฉันจะเล่นแกกับเมียแกให้เละเลยคอยดูงานนี้สำเร็จลุล่วงได้เวลากลับบ้านกันแล้ว
อ่าครับช่วยรอผมก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ผมต้องกลับไปเอาของที่ลืมไว้แป๊บหนึ่ง
โอเคก็แล้วแต่แกละกัน Loona ป้าป๋าจะกลับไปหานะลูก
ฉันจะดูด และหลังจากนั้นเราก็จะ กันทั้งวันทั้งคืน
อย่าขยับ
แล้วแกคิดจะทำอะไรฮะไอ้เตี้ยเฮ้ย ข้าเราละ
ก็เออ พวกแกมันวิปริต แต่แกควรได้รับโอกาสที่จะใช้ชีวิตในอนาคต ดูลูกๆแกสิ พวกเขามีอนาคตที่รออยู่ แกต้องเจอกับกรรมที่แกได้ก่อไว้แบบยุติธรรม ฉันจะโทรหาตำรวจในโลกของนาย และเขาจะต้องให้นายได้รับผลกรรมที่ทำ ฉันจะจัดการในแบบของฉันเอง เอ้ยเวรละ อ่า นายมีโทรศัพท์ไหมหรืออะไรก็ได้ที่ใช้แจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง
อ๋อมันอยู่ในครัวน่ะ
แล้วนี่คืออะไร
มันคือรีโมทในโลกนี้น่ะซื้อมาให้พวกเด็กๆ
อ๋อ
มาแล้วเหรอไปขับจรวดมาสนุกไหมล่ะ Moxxie
อะไรนะครับ
คือฉันไม่สนใจว่านายจะเสร็จไหมขอแค่มาตรงเวลาก็พอโอเคเข้าใจแล้วนะเจอกันที่ออฟฟิศล่ะ
ตัวเองทำดีแล้วล่ะนะ
เขาดีขึ้นแล้วตัวเองแค่คิดว่าต้องใช้เวลานิดหน่อยเพื่อจะได้ทำใจ
เธอจิตใจดีตั้งหากล่ะที่รักพ่อขนฟู วันนี้ทำได้ดีมากเลยนะม็อ้กซี่ม็อก่ซี่ของฉัน
โอ ใช ต้องงี้สิภารกิจสำเร็จไปได้ด้วยดีและ Moxxie ก็รู้ตัวว่าไม่ควรทำสิ่งที่ฉันไม่ได้สั่ง
และฆ่าคนก็ไม่ได้ยากอะไรเลยด้วยถ้าพวกมันจะมาฆ่าพวกเรากลับ
นั่นฟังดูแย่มากใครสอนฉันจ่ายไปแล้ว
ช่างแม่งครอบครัวเฮงซวยนั่นดิ